วันนี้จะมาพูดถึงหนึ่งเรื่องที่เราพูดกันบ่อยมาก
อืม
เป็นเรื่องความเชื่อโบราณ เป็นเรื่องที่บางทีคนคุยคนเดียวแล้วก็บอกเขาคุยกับคนนี้ครับพี่
มีจริงไหม หรือไม่มี คำว่า แม่ซื้อ
ทำไมต้องเป็นแม่สื่อนะพี่นะ
เออ
เออ
ถ้าแม่สื่อเนี่ยรู้จัก
เออ
พ่อสื่อรู้จัก แต่แม่ซื้อเนี่ย ที่เด็ก แดงๆอ่ะอยู่ดีหัวเราะ
ครับ
ว้ายดูสิแม่ซื้อหยอก
อ๋อเหมือนแม่ซื้อมาเล่นด้วย
เออเด็กร้องไห้แม่ซื้อแย่
เออ
อุ้ยเด็กตกเตียงดีนะแม่แม่ซื้อรับแทน
เอะอะเป็นแม่ซื้อหมด
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเจ็ดสิบแปดปีแล้วเนี่ย
<laughs> ดูรีบนะครับพี่ ดูรีบยังไม่ถึงนะฮะ
ส่วนตัวนะ
ครับ
ผมจะเชื่อก็ไม่เชิง
อืม
ไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่
อืม แล้วมันที่มาที่ไปทำไมถึงความเชื่อนี้ถึงเกิดขึ้นพี่
เออ
หรือว่าแม่ซื้อเนี่ยเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่า
และทำไมแม่ซื้อถ้าดูแลเราเนี่ย
ครับ
ทำไมดูเฉพาะเด็กอ่ะ
เออเนาะ
นี่โตมาทุกวันแม่ซื้อไปไหนแล้วไม่มาดูบ้าง
ทำไมดูน้อยใจอะพี่เท่ง
ไม่มาดูบ้างอะเวลาเหนื่อยเวลาเครียดอะไรเงี้ยแม่ซื้อไม่มาปลอบใจบ้างอะ
จู่ๆก็น้อยใจแม่ซื้อก็มี อ้าว
เออ
มาไขข้อสงสัยกันดีกว่าครับ ต้องถามเธอคนนี้เหมือนกับเป็นห้องสมุดเคลื่อนที่ได้
อ่า
ในคนยุคนี้เลย โดยเฉพาะโลกโซเชียลต้องถามคนนี้ครับ
เออ
ต้อนรับวิว Point of View
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้อง
แม่ซื้อ
ค่ะ
วิว
วิวสวัสดีจ้า
โอ้สวัสดีค่ะ
อุ้ย
อุ๊ย ตายแล้ว
ก็แต่งตัวมันเหมือนแม่ซื้อเลยเนี่ยเอ้ยบอกเหมือนว่ามันก็ไม่เคยเห็นไง
ไม่ ไม่รู้จะดีใจหรือไม่ดีใจเลยค่ะ
นั่นน่ะสิ
ถ้าเดี๋ยวเราเห็นรูปของจริงกันแล้ว
เอาเหรอ
เหรอ
ค่ะ
อ๋อมีภาพมีภาพคนที่เขาสมมุติฐานมาด้วยฮะ
มีภาพมา พอพี่เท่งบอกเหมือนแม่ซื้อนี่สะดุ้งเลยค่ะ
แสดงว่าเรายังไม่รู้นะว่าเป็นยังไงเนาะเออ
เออเพราะจินตนาการของคนเราแม่ซื้อแม่ซื้อก็คงจะชุดชุดไทยอย่างนี้แหละ
ก็น่าจะเป็นเหมือนกับผู้หญิง ผู้หญิงเป็นแม่
อืม
โบราณ
คนไหมอะไรยังไงไหมเดี๋ยวเอางั้นก่อนที่จะไปลงรูปพรรณสันฐานแม่ซื้อคืออะไรครับ
ค่ะ เอาแม่ซื้อตามความเชื่อก่อนนะคะ แม่ซื้อเนี่ยเขาหมายถึงเทวดาประจำตัวเหมือนกับที่พี่เท่งเล่าไปเมื่อกี้นี่แหละค่ะว่าเป็นคนที่คอยดูเด็กเล็กๆตั้งแต่แรกเกิดเลยจนกระทั่งถึงอายุแค่หนึ่งขวบค่ะพี่เท่งหลังจากนั้นเขาไม่มาดูแล้วค่ะ
อ๋อ
เอาเหรอ
ใช่
ขวบเดียวพี่
โอ้โห
ขวบเดียวขวบเดียว
ทำไมจ้างน้อยยังอ่ะ
จริงๆมันมี
<laughs> เขาอาจจะมาเอง
เดี๋ยวต้องไปนั่งก่อน
อืม
เชิญครับ
อ่ะได้เลยค่ะนี่ก็เตรียมเมาส์เต็มที่แล้ว
อ๋อเหรอ ดูดูแลตั้งแต่แรกเกิดจนถึงขวบหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
เหรอ
ถึงแค่ขวบเดียวเนาะ
ใช
แล้วแม่ซื้อเนี่ยประวัติความเป็นมา
่
อืม
คืออะไรครับมันเหมือนกับมีผีตัวอื่นไหมที่มาที่ไปเคยเคยเสียชีวิตหรืออะไรยังไงครับวิว
อ่ะเอาเป็นแบบวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ก่อนดีกว่า
โอเค
อ่าไม่น่าเชื่อว่าเราพูดถึงความเชื่อแล้วเราจะไปวิทยาศาสตร์ได้นะคะคือคนสมัยก่อนเนี่ยวิวคิดว่าเขาก็มีความเชื่อต่างๆมากมายที่เขาพยายามจะอธิบายอะไรที่เขาไม่รู้อะ
เออ เออ
อืม
เช่นอ้าวสมมุติว่ามีฟ้าผ่านึกอะไรไม่ออกก็เอาสงสัยมีเทพเจ้าปาสายฟ้าลงมา
อ่า
อืม
เรื่องแม่ซื้อก็เหมือนกันค่ะคือถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเด็กช่วงแรกเกิดลูกมนุษย์เนี่ยเป็นอะไรที่ตายง่ายมาก เอะอะ
อืม
อืม
อะไรเราทิ้งไว้เฉยๆไม่ป้อนนมก็ไปละ
อืม
ทิ้งไว้แป๊บเดียวแมลงวันตอมเดี๋ยวไปละนู่นนี่นั่นเรานึกสภาพสมัยก่อนไม่ได้มีเทคโนโลยีการแพทย์เด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดถึงขวบนึงเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดที่
เออ
อืม
เขาจะแบบไปได้ง่ายๆ
เปราะบาง
เปราะบางมาก
ยุคโบราณโบราณก็ไม่มีมุ้งครอบไงถ้าพูดถึงนะ
ใช่ ค่ะ
เออก็อยู่ไฟอะไรกันไป
เดี๋ยวจะยงจะยุงอีกอ่ะ
อ
ใช่แล้วอืธิบายยากมากว่าทำไมอยู่ๆก็ไปอ่ะแล้วทำไมอยู่ๆก็รอดทำไมเด็กคนนี้รอดคนนี้ไม่รอดเขาก็เลยสร้างแบบชุดคำอธิบายขึ้นมาว่ายกให้ผีแล้วกันเป็นผีแม่ซื้อเป็นคนที่คอยดูแลเด็กด้วยแล้วก็คอยทำร้ายเด็กด้วยเป็น
ม อ๋อเหรอ
อืม
แบบว่าสองอย่างอยู่ด้วยกันเพื่อที่จะอธิบายว่าอ่านี่แหละช่วงหนึ่งขวบนี้มันถึงไม่แน่นอน
เอาเป็นเหตุผลให้แม่ซื้อแบบมารองรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็ก
ใช่อยู่ดีๆสมมุติแม่เลี้ยงลูกไม่ดีแต่เราไม่รู้ไงเช่นแบบเอากล้วยไปป้อนเด็กตั้งแต่แรกเกิดอย่างเงี้ย
อา
แล้วเด็กตายอุ๊ยไม่ใช่ความผิดฉันแม่ซื้อแม่ซื้อเอาไปอยู่ด้วยแน่ๆ
อืม
อ๋อ เอามารองรับอย่างงี้
อืม
อันนี้มันเกี่ยวกับที่เขาบอกว่าเป็นเด็ก
ใช่ค่ะ
ๆ ห้ามชมว่าน่ารักไหมครับ?
เกี่ยวหมดเลยค่ะ
เหรอ?
คือเขาประดิษฐ์ความเชื่อแม่ซื้อขึ้นมาใช่ไหมคะว่าแม่ซื้อเนี่ยจะมาอยู่กับเด็กทีเนี้ยแม่ซื้อให้ได้ทั้งคุณแล้วก็ให้ได้ทั้งโทษคือเขาอาจจะช่วยเราดูแลเด็กเวลาที่อย่างที่พี่เท่งบอกว่าตกปุ๊บแม่ซื้อมารับแต่
อืม
เออ
ว่าในทางเดียวกันเขาก็บอกว่าแม่ซื้อเนี่ยรักเด็กมาก
อืม
อาจจะอยากได้เด็กไปอยู่ด้วย
อ๋อ
อ๋อ
เขาก็เลยอธิบายแบบหลากหลายเลยมีตั้งแต่บอกว่าเอาแบบเบสิกเบสิกนะเนื่องจากมันเป็นความเชื่อนะคะดังนั้นมันจะมีคนแบบเชื่อหลายกลุ่มเนาะ
หลายทฤษฎี
มันจะมีตั้งแต่คนบอกว่าเนี่ยคือสาเหตุที่เราต้องห้ามชมเด็กว่าน่ารักต้องบอกว่าอุ๊ยเด็กคนนี้น่าเกลียดน่าชัง
อ๋อ แม่ซื้อจะได้ไม่เอาไปอยู่ด้วย
เออ
ใช่น่ารักเดี๋ยวแบบเฮ้ยไม่ให้ฉันเอาไว้เองดีกว่า
อ๋อ
เด็กก็ไปเลย
อ๋อเออ
อันนี้ความเชื่อแรก ความเชื่ออีกอันก็บอกว่าอย่าตั้งชื่อเด็กดีๆแบบตั้งชื่อว่าสวยตั้งชื่อว่าน่ารักตั้งชื่อว่า
อืม
ไม่ได้เหรอครับ?
ไม่ได้เดี๋ยวแม่ซื้ออยากได้ถ้าสังเกตคนสมัยโบราณจะมีชื่อแบบว่าเราไม่น่ามาตั้งชื่อจะมีคนชื่อเขียดชื่ออึ่ง
อืม อืม
ชื่ออะไรที่แบบ
อ๋อ นี่คือที่มาของชื่อเหล่านี้เหรอครับ?
ใช่ เขาก็ไปตั้งอย่างนั้นเพราะว่าแม่ซื้อจะได้ไม่อยากได้แบบเด็กคนนี้เป็นชื่อน่าเกลียดน่ากลัวค่ะ
อ้าว แล้วเขากลัวแบบนี้ เขาถึงขั้นต้องมาไล่แม่ซื้อไหมครับ?
บางคนเนี่ยแรกๆบางทีเขาใช้วิธีหลอกใช้วิธีแบบไม่ไม่น่ารักไม่นู่นไม่นี่แต่บางคนเขาไป
ครับ
advance กว่านั้นค่ะเขาบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันในเมื่อแม่ซื้อเป็นผีเนี่ยเราก็ต้องปราบผี
อืม
เอ๊จะมีเทพเจ้าองค์ไหนนะที่ผีทั้งหมดกลัวท้าวเวสสุวรรณละกันเพราะท้าวเวสสุวรรณถือว่าเป็นเจ้าแห่งแบบผีสางทั้งหมด
อ๋อ อืม
ก็เอายันท้าวเวสสุวรรณปะไว้บนหัวนอนเด็กซะเลยจะได้ไล่แบบว่าจะได้ปรามแม่ซื้อไว้บอกว่านี่ฉันมีคนใหญ่กว่าคุมอยู่นะ
เออ เออ
ค่ะ
อ๋อ
เออเหรอ
เออ หลาย หลายทฤษฎีนะพี่
ใช
เอ่อ
เออ ทีนี้พูดตรง ๆ ถามกันต่อเลย ลักษณะของแม่ซื้อเป็นยังไงครับ?
อาลักษณะของแม่ซื้อเนี่ยนะคะก็จริงๆก็เป็นผีผู้หญิงแหละค่ะแต่ว่าไม่ได้หน้าตาเป็นผู้หญิงสวยๆแบบที่เมื่อกี้พี่เท่งจินตนาการไว้จินตนาการเองว่าชมว่าเหมือนอ๋อเดี๋ยวนะตอนแรกจินตนาการว่าพี่เท่งเปิดรายการมาชมว่าเหมือนแม่ซื้อนึกว่าเป็นแบบแม่ซื้อเป็นผู้หญิงสวยอายุเยอะ
อายุเยอะ
<laughs> ไม่ใช
เจ็บ
เออ
เจ็
่
ไม่ใช่อย่างอย่างอย่างที่น้องวิวว่าไงคือไม่สวยก็
บมาก ค่ะ
ไม่สวย
คือ ก็คือเป็นเ
ก็เลยคิดว่าเป็นอายุ
อ๋อ
ป็นแม่แก่หรือเปล่า
เยอะ เออ
ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะคือเป็นผู้หญิงนะแต่หน้าเนี่ยไม่ใช่คน
เอาเหรอ เอ้า
น่าจะเป็นสัตว์ต่างๆแบบว่าเปลี่ยนกันไปตามแต่ละวัน
อุ้ย
เอาเหรอ
ซึ่งเดี๋ยวพอเห็นรูปนะจะเข้าใจเลยว่าทำไมเด็กที่เขาบอกว่าแม่ซื้อแหย่แม่ซื้อแหย่เนี่ยทำไมเด็กถึงร้องไห้เอาจริงๆวิวว่าถ้าวิวเป็นเด็กวิวเห็นรูปแบบนั้นอยู่ดีๆมาก้มมองเหนือเปลวิวก็ร้องนะ
ถ้าอย่างนั้นแม่แม่ซื้อแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าคนแต่ละภาคก็เป็นคนหลายกลุ่มกันใช่ไหมคะ
อืม
เออ
เขาก็จะเชื่อกันแบบต่างกันนิดต่างกันหน่อยไปอย่างอ่ะถ้าไปภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะเชื่อว่าภาคเหนือเนี่ยนะมีแม่ซื้อเป็นเทวดาคุ้มครองเด็กแล้วก็จะมีแบบว่าเจ็ดนางด้วยกันประจำแต่ละวันแต่ละอะไรเลย
อ๋อเหรอ
แบบว่าวันจันทร์เป็นนางนี่อังคารนางนี่วันพุธนางนั้นเอ่อประมาณว่าสมมติพี่เท่งเกิดวันนี้พี่เท่งน่าจะเกิดวันดูโหงวเฮ้งแป๊บนึง พฤหัสถูกไหมคะ
ไปเป็นหมอดูสิ
<laughs> จะไม่บอกว่าแอบถามก่อนเขาเลยค่ะ
วันพฤหัส
ใช่ก็จะเป็นแม่ซื้อนางหนึ่งพี่อาร์มเกิดวันหนึ่งก็จะเป็นแม่ซื้ออีกนางหนึ่งเขาก็
อ๋อ
เฉพาะประจำวัน
จะแบบแบ่งๆกันอันนี้ของภาคเหนืออ่ะอย่างภาคอีสานก็จะแบบไป advance ไปอีกว่าเราต้องมีการบอกแม่ซื้อว่าเราไม่เอาเด็กคนนี้นะกลัวว่าเดี๋ยวแม่ซื้ออยากได้ไปต้องร่อนกระด้งเคยได้เห็นไหมคะที่เขาแบบว่าเอาเด็กแล้วแบบร่อนที่แบบว่าเอ้ยสามวันลูกผีสี่วันลูกคน
อ๋อ เออเออเออ เออ
ลูกใครก็มาเอาไปนะประมาณว่าแบบฉันไม่เอาหรอกคนเนี้ย เด็กคนนี้ฉันไม่เอานะใครจะเอาก็เอาไป
อารมณ์ด้อยค่าเพื่อให้แม่ซื้อไม่อยากได้
ด้อยค่าเด็ก ใช่แบบเอ้ยฉันไม่อยากได้เธออยากได้เหรอไม่เอาไม่มีใครอยากได้หรอก
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ก็มี
อ๋อนี่คือความเชื่ออีสาน
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วภาคใต้ล่ะครับความเชื่อเรื่องแม่ซื้อเป็นยังไง
ภาคใต้นี่ค่อนข้างจะเร้นลับนิดนึงคือหาข้อมูลค่อนข้างยากบางทีเขาก็จะบอกว่าแม่ซื้อไม่มีตัวตนปรากฏออกมาคือรู้ว่ามีแต่ไม่รู้แต่เราไม่เห็น
อืม
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ลึกลับ
ลึกลับลึกลับ
รู้ว่ามีแต่ไม่รู้อยู่ไหนหน้าตาเป็นยังไง
อืม
ใช่แต่ละที่ก็เชื่อไม่เหมือนกันแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
เออ
ก็เหลือภาคกลางเนาะ
อ่าภาคกลางนี่ค่อนข้างอธิบายได้เยอะหน่อยเพราะว่าหาข้อมูลง่ายกว่าภาคอื่น
อันนี้คือความเชื่อภาคกลางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะภาคกลางก็จะบอกเลยว่านี่นะแม่ซื้อตนนี้หน้าตาแบบนี้มีที่อยู่บริเวณตรงนั้นมีชื่อว่าอย่างนั้นคือไล่เรียงแต่ละคนเลย
อืม หูละเอียดเนาะ
ใช่เพราะว่าเราเจอในหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าปฐมจินดาเป็นคัมภีร์แพทย์โบราณคือเขาเอาไว้ดูแลเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยังไม่พอถ้าใครอยากเห็นของจริงนะนอกจากที่เราคุยกันในรายการนี้เนี่ยนะคะ
อ๋อ ครับ
สามารถไปดูได้ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือว่าวัดโพ
วัดโพ
อ๋อเหรอ
ใช่ จะมีศาลาอยู่หลังหนึ่งเป็นศาลาชื่อว่าศาลาแม่ซื้อเขาจะมีแบบจารึกเรื่องแม่ซื้ออยู่ทั้งศาลาเลย
พี่เพิ่งเคยฟังเรื่องราวของแม่ซื้อเนี่ยพี่ไม่เคยรู้เรื่องราวเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้จะถามน้องวิวน้องวิวน้องวิวไปอ่านที่ไหนมาไปศึกษาไหนมาแต่เมื่อกี้วิวบอกแล้วไง
เกิด ครับ มาจากวัดโพพี่
โอ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะพี่เท่งเกิดมาแปดสิบกว่าปีแล้วเพิ่งจะรู้เรื่อง
้เหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังเจ็ดสิบแปดนี่ขึ้นแปดสิบแล้วเหรอคะ
นี้
เราเราสามารถบวกได้เรื่อยๆในรายการนี้เลยเนาะ
<laughs> เลยอยากรู้นะว่าแต่ละวันแม่ซื้อหน้าตาเป็นยังไง
เออ
ลักษณะนิสัยต่างกันหรือเปล่า
ค่ะ
แม่ซื้อวันไหนดุสุด
อ
เออเนี่ยอืยากรู้เหมือนกัน
ม
เนี่ยพอพอน้องวิวพูดอย่างนี้แล้วพี่ความรู้สึกว่าเฮ้ยวันพฤหัสแม่ซื้อเรา ศีรษะจะเป็นอะไรเพราะ
เอออยากรู้
อืม
แต่ละวันจะไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยค่ะมีช่วงมีชื่ออะไรด้วยแต่ว่านั่งจินตนาการอยู่ตรงนี้นึกไม่ออกแล้วค่ะพี่ว่า
อืมอืม
ไปดูรูปกันดีกว่าไม่ใช่ไปถามแม่ซื้อไปดูรูปกันดีกว่า
ไปถามแม่ซื้อไหม อ๋อ ครับ โอ้
เดี๋ยวน้องวิว
ค่ะ
นี่พี่พี่ยังลุ้นว่ารหัสพี่ไม่รู้ว่าไหน
อืม
เออ
แหมเดี๋ยวต้องคอย
เออ
ลุ้นนะ
ลุ้นค่ะ แต่ว่าเราไปไล่กันทีละวันดีกว่าพี่เท่ง เดี๋ยวจะแบบรู้เร็วเกินไป
เราจะเริ่มตั้งแต่วัน
วันอาทิตย์ก่อนแล้วกันค่ะ
อ่า
นำเลยอาทิตย์ไหน
อ่า พี่เท่งคิดว่าวันอาทิตย์ทางไหนคะ
ก็ไม่รู้ถ้า คงมางี้เปล่า
ใช่ แน่นอนว่าเราต้องเรียง
เริ่มวันแรก
เหรอ
ค่ะ เพื่อความเข้าใจง่าย <laughs> เรา เราไม่แรนดอมค่ะ มันจะยากเกินไปสำหรับวิวนิดนึง
ก็ใช่ไง
วิวเชิญทางนี้
คงคงคงยังไม่ไม่ไม่วางศัพท์กันหรอก
เออ
นี่แม่ซื้อวันอาทิตย์
ใช่ค่ะ แม่ซื้อวันอาทิตย์ มีชื่อด้วยชื่อยาวเชียวค่ะเขาชื่อว่านางวิจิตรมาวันค่ะ
ชื่อว่าอะไรฮะ
ชื่อยาวเลยใช
ชื่อเพราะนะ
เอ่อ
หัวเขาเป็นปลาหรืออะไรหรือเป็น
มังกรเปล่าพี่เอ้ย
หรือเป็นสิงห์
มาโรงเงี้ยเหรอ
อ่า ถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นแบบภาพวาดแบบไทยนะคะนี่คือหัวเป็นราชสีห์ค่ะ
ครับ
เออ
<laughs> ไม่ถูกทั้งคน
ก็จะเป็นนาง นางร่างคน หัวเป็นราชสีห์ใช่
ราชสี ห์
จิตใจเป็นไงพอรู้ไหม
จิตใจเขาไม่ได้บอกนะคะ แต่ว่าเขาจะบอกว่ามีที่อยู่ตรงไหน ก็คือนางเนี่ยจะชอบอยู่ที่จอมปลวก
อ๋อ ฮะ
ซึ่งที่อยู่เนี่ยเขาเอาไว้เพื่อที่จะบอกว่าสมมุติว่าเด็กเกิดมาวันนี้ปุ๊บ แล้วรู้ว่าที่อยู่ของแม่ซื้ออยู่ตรงนี้เนี่ย ให้เอารกอะไปฝังไว้ตรงนั้นแม่ซื้อก็จะรักเด็กคนนี้เป็นพิเศษ
เออ อ๋อ อ๋
เอาเหรอ
ใช
อ่
เอาแต่ถ้ารักมากเขาก็อาอยากจะไปอยู่ด้วยนะถ้างั้นน่ะ
เอาก็มันก็แล้วแต่คนเชื่อบางคนก็อยากให้รักจะได้ไม่แหย่ บางคนก็ไม่อยาก
อ๋อ
อ๋อ
รักพอดีพอดี
โอ้โหเนาะหลายความ
ก็
ค่ะ
เชื่อ
คือแม่ซื้อวันอาทิตย์จะจะสิงสถิตอยู่ที่จอมปลวก
ใช่ค่ะ
คนก็อาจเชื่อว่าเด็กคลอดแล้วก็เอารกเนี่ยไปฝังที่จอมปลวก
ใช่
แล้วแม่ซื้อก็จะจะจะรักเด็กจะดูแล
ดูแล ใช่
อ๋อเหรอ
โอ้โห
อันนี้หน้าตาของวันอาทิตย์
ราชสีห์ถ้าเกิด
ค่ะ
เออ
แม่ซื้อมาชะโงกหน้านี่ก็คงร้องไห้อยู่
ก็น่ากลัวอยู่นะดูฟันสิคะ
เออเหมือนใช่
<chuckles>
<laughs> อ่ะประจำวันจันทร์
อ่ะทัน ทันวันจันทร์
ของผมเอง
จันทร์
อ่าพี่อาร์ม
ผมเกิดวันจันทร์
ดูน่ากลัวน้อยลงหน่อย
เฮ้ย
แม่ดูหน้าน่ารัก
ไอ้ไอ้นี่เด็กไม่ร้อง
อันนี้แบ๊วอันนี้แบ๊วอยู่
เออ แม่ดูยิ้มนะเนี่ย
เหรอ
ดูเป็น My Little Pony
อุ๊ยม้าเหรอครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
อ๋อ
เออ
นางชื่อว่านางวันนงคราน
วันนงครานชื่อเพราะอีก
ชื่อเพราะอีกแล้ว
ใช
แล้วเอ่อนงครานแปลว่าหญิงนี่พี่ใช่ไหมฮะ
เออ
ใช่
ผู้หญิง
แปลว่าหญิง เป็นผู้หญิงค่ะ ก็ดูทรงองค์เอวก็จะนิดนึง
อืม
อ๋อเออเนาะดูอันนี้ดูไม่น่ากลัว
แต่ ไม่รู้นะถ้าเป็นเด็กก็คนจะชอบอ่ะมาล
เออ
แบบมีม้า
ำเอออะไรอย่างนั้น
เออผมเลยไม่ค่อยร้องไห้ว่าตอนเด็กๆเนี่ย
เพลินๆอ่า ต้องต้องถามว่าพี่อาร์มได้เอารกไปฝังไว้ริมบ่อน้ำหรือเปล่าคะ
เออ
โหต้องไปถามแม่ก่อน
ใช่
<laughs> เพราะว่าที่ท่านอยู่คือริมบ่อน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ ที่ริมบ่อน้ำ
ไม่แต่สมัยนี้เด็กคลอดมาลกถ้าคลอดตามโรงพยาบาลรกเขาก็เอาไปไปไปไหนตรงไหนนะ
อ๋อ ปั่นเป็นคอลลาเจนพี่
ใช่ให้คุณแม่ฉีดสเต็มเซลล์เรียบร้อย
จริง
ยุคนี้เอาไปทำเป็นสเต็มเซลล์
<laughs> ใช่
เหรอ
ยุคโบราณมั้งเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ใช
เอ่อ
ค่ะ
อ่ะนี่วันจันทร์
จันทร์
วันจันทร์
วันอะไรนะ
วันนงครานค่ะ
วันนงคราน
อ่
อ
โอ้ยชื่อก็
า
า
เพราะอ่ะ วันอังคาร
ต่อ
วันอังคารนี้จะน่ากลัว
โห
แม่โอ้โห
นิดนึง
ท่านดูแบบว่า อืมกำยำ
อืมกำยำเพราะว่าชื่อเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นนางยักษ์ชื่อว่านางยักษ์บริสุทธิ์
ยักษ์บริสุทธิ์นะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นยักษ์ด้วยนะพี่
เป็นชื่อนางยักษ์บริสุทธิ์แต่ว่าศีรษะไม่ใช่ยักษ์ศีรษะเป็นควาย
อืม
โอ้โห แล้วแล้วอาศัยอยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ ที่อยู่เนี่ยดูดีกว่าชาวบ้านเลยค่ะเพราะว่าอยู่กับศาลเทพารักษ์
โอ
โอ
ใช่
้
ก็ยังมีให้แบบ
้
balance กันนิดนึงว่าอะชื่อน่ากลัวแต่ว่าที่อยู่อยู่ศาลเทพารักษ์อืม
ดูดี ก็ต้องเอารกของเด็กที่เกิดวันอังคารไปฝังที่ศาล
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อืม
ลำบากนิดนึงนะไปขุดศาล
นั่นน่ะสิครับ
ค่ะ
อืมโอ้โหไว้ใต้ศาลเนี่ย
เออ
<chuckles>
ไปต่อนะครับ
เออ
ค่ะ
วันพุธ
วันพุธ
วันพุธโอ้วันพุธนี่ชัดเจนมากค่ะ
โอ้โห เป็นช้าง
ศีรษะเป็นอ๋อเป็นช้างพี่เด้งดูออกเนอะ
เฮ้ยแต่เป็นช้างก็ดูไม่น่ากลัวนะ
ก็น่าจะโอเคแบบเด็กอาจจะร้องเพลงช้างทั้งปี
เออใครจะไปรู้เนาะ
เออ
ค่ะ
เนาะ
ใช
อาศัยอยู่ที่ไหนครับท่าน
่
ท่านเนี่ยอาศัยอยู่ที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะแปลว่าต้องไปฝังใต้ต้นโพธิ์
อุ้ย
อ๋อ
โอ้ดูแบบว่าศาสนาพุทธอยู่นะต้นโพนะ
ใช่
อืม
แล้วก็
มีชื่อไหมฮะ
ชื่อมีค่ะยาวเหมือนกันเลยชื่อนางสามนทัต
สามนทัต
สามนทัศน์
ค่ะ
เออเนาะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือเป็นเพศหญิงนะ
เป็นเพศหญิงทุกแม่ซื้อทุกนางเป็นเพศหญิงหมดเพราะว่าน่าจะเชื่อมโยงกับการที่ผู้หญิงเป็นคนแบบคอยดูแลเด็กในสมัยโบราณที่เขาแบบว่าเพศสมัยโบราณเขาจะแบ่งแยกกันค่อนข้างชัดเจนว่าใครหน้าที่อะไร
อืม
อ๋อเนาะ
ก็ถ้าเราถ้าเรามองในแง่บวกนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คนเกิดวันพุธเนี่ยเด็กคนเนี้ยอุดมสมบูรณ์
อวบหน่อย
อืม
อวบหน่อย
แข็งแรง
เออ
อาจจะธรรมะธัมโมอยู่ใต้ต้นโพอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
เออจริงด้วยไปต่อพี่
เออ วันพฤหัส
ไป
วันของพี่ครับ
วันพฤหัสของพี่เท่งโอ้โห
อืม
คำถามคือพี่ยังอยากให้ท่านอยู่กับพี่ตอนนี้ไหม
วันเกิดพี่นะ
ประจำพี่เลย
ค่ะ
ประจำพี่นะเฮ้ยไม่
ใช่
อืม
น่ากลัวน่ารัก
โอ้น่าร
ดูดูยังัไงคะให้ไม่น่ารัก
ก คนที่เราชอบอะไรก็ดูดีไปหมด
เท้าเอว
ใช่
เออนะ
<chuckles>
น้องวิวเขาชื่ออะไร
นางนี้ชื่อว่านางกาโลทุกข์ทุกข์แบบความทุกข์เลยอะค่ะ
อ๋อเหรอ
กาโลทุกข์
ใช
อ๋อ
่
โอ้กาโลทุกข์ก็
เออชื่อแปลก
ไม่แปลกนะกาโลทุกข์ก็หมายถึงว่าการสิ้นสุดแล้วเรื่องความทุกข์
อันนี้คือแปลตามพจนานุกรม
ทำไมถึงรู้ฮะ
คิดบวกไว้ก่อน
เป็นแม่ประจำเขา
<laughs> อ๋อ
เออ
แม่ซื้อพี่เท่ง
เขา คิดคิดบวกบวกไว้ก่อน
น้องวิวแล้วศีรษะศีรษะเป็นอะไร
อ่ะพี่เท่งคิดว่าเป็นอะไรคะ
ดูไม่ออกเป็นวัวเปล่า
น่าวัวเนาะ
ไม่ ไม่ใช่วัวค่ะหัวจะเป็นกวาง
อ๋อ
อ๋อเป็นกวางเหรอ
เป็นกวางค่ะ
กวาง
ไม่พอใจผมแน่ๆเลยเท้าไซเอลอย่างเงี้ยฮะ
เอ้ยฝังรกหรือยังเนี่ย
<laughs>
<chuckles>
ที่ไหนทั้งฝั่งที่ไหนครับ
พี่เท่งต้องเอารกของพี่เท่งไปฝังที่ริมสระน้ำหรือว่าบ่อน้ำขนาดใหญ่ค่ะ
โอ
เฮ้ยอันนี้คล้ายๆกัน้กับ
ใช่อันนั้นอาจจะบ่อเล็กอันนี้บ่อใหญ่
วันจันทร์ อ๋อวันจันทร์บ่อเล็กอันนี้บ่อ
บ่อใหญ่
ใหญ่
ใช่
อืมอ๋อ
ต้องอยู่กับสระน้ำถึงจะดี
อ๋อเย็นๆชุ่มฉ่ำหน่อย
กาโลทุกข์
ค่ะ ค่ะกาโลทุก
นี่วันพฤหัส
ครับ
ค่ะ
หัวเป็นกวาง
ตัวเป็นคน
อ่า
ตัวเป็นคน
ค่ะ
ไปดูวันศุกร์ครับแม่ซื้อประจำวันศุกร์
แม่ซื้อประจำวันศุกร์นั้น
ไม่ใช่ควายเหรอครับนี่วัว
อันนี้น่าจะเป็นวัวค่ะก็เป็นหัวเป็นวัวตัวเป็นคนแล้วก็
อ๋อ
อืม
ชื่อคล้ายๆกับนางที่เป็นควายเลยเพราะว่าชื่อว่านางยักษ์นงเยาว์
นางยักษ์ โอ้นางยักษ์นงเยาว์
นงเยา
ใช่ อันนี้ก็ไปฝังรกไว้ที่ต้นไทรขนาดใหญ่
ใช่ไหม อ๋อนี่ต้นโพต้นไทร
ก็จะ
อันนี้
อ๋อ
คล้ายๆกันเป็นคอนเซปต์ของเขา
วันศุกร์ ก็เชื่อมโยงกันอยู่
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วครับ
อืม
สุดท้ายแล้วค่ะ โอ้อันนี้มาลายแบบแม่เสือสาว ดูตาน่ากลัวนิดหนึ่งนะคะ
โอ้โหแล้วเป็นเสือ
อืม
นางเอกาไลหัวเป็นเสือแล้วก็ตัวเป็นคน
เอกาไลพี่ชื่อก็
ค่ะ
อืม
เท่นะอาจจะว่าไป
ถ้าเด็กเกิดในวันนี้จะเอารกไปฝังที่ไหน
ต้องเอารกไปฝังไว้ใกล้ศาลพระภูมิค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อกี้ศาลเทพารักษ์
ศาลเทพรักษ์กับศาลพระภูมิ
อันนี้ศาลพระภูมิ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันคนละองค์กัน เทพารักษ์คือไปฝังศาลที่อยู่ตามต้นมงต้นไม้
อ๋อ
ที่เป็นเป็นคนงมขวานนะคะ
โอ้ครับ
อืมแต่อันนี้ศาลพระภูมิประจำบ้าน
อ๋อ เหรอ
ซึ่งทุกวันนี้ก็คือเทปูน
นั่นน่ะสิเราจะไปขุดยังไงนะฮะ
ใช
เออ่
เออไม่ต่างกันเนาะ
น้องวิว
ค่ะ
น้องวิวบอกว่า ถ้าอยากจะดูอีกทีก็ให้ไปดูที่วัดโพใช่ไหม
ใช่ค่ะ จะมีศา จะมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่งชื่อว่าศาลาแม่ซื้อ
ศาลา
อยู่ใกล้ๆกับเจดีย์พระมหาเจดีย์ใหญ่สี่องค์นะคะ ก่อนทางเข้าเดินเข้าไปปุ๊บก็จะเจออยู่ด้านขวาเลย
อืมใช่
ก็ทุกอย่างก็จะจะเป็นรูปแบบนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ เดินเข้าไปในศาลามองไปข้างบนปุ๊บจะเจอแต่ละนางเรียงกันเลย แล้วก็จะมีจารึกสลักประกอบอยู่ด้วยค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่ามีการบันทึกถึงรูปพรรณสันฐานแม่ซื้อไว้ในวัดสำคัญของประเทศด้วย
อืม
คือในวัดโพเนี่ยเขาก็จะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากรวมความรู้ไทยๆทั้งหลายก่อนที่ความรู้ตะวันตกจะเข้ามาเนี่ยเอาไว้ข้างใน
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นแทบทุกเรื่องที่เป็นความรู้ในยุคก่อนที่ตะวันตกจะเข้ามาเขาก็จะไว้ศาลานั้นบ้างขอบตรงนี้บ้างตรงนู้นบ้างมีเต็มไปหมดเลยค่ะ
เออดี
อืม
เออเหมือน
ฤาษีดัดตน
อ่า
เออ
การนวดยาโครงโลกนิต
มีหมดเลยอยู่ในวัดโพทั้งนั้น
เออแต่อยากรู้ อยากรู้ถ้าแม่ซื้อดูแลเด็กตั้งแต่แรกเกิดมาจนถึงหนึ่งขวบ แล้วถ้าพ้นไม่ดูแลแล้วอะแม่ซื้อไปไปสิงอยู่ไหนกัน
เออ
จริงๆแม่ซื้อเขาก็มีที่อยู่ของเขาค่ะคือถ้าเอาตามความเชื่อเขาจะบอกว่าอยู่เมืองบนบ้างอยู่เมืองล่างบ้างอยู่เมืองกลางหนบ้างก็คืออยู่บนแบบบนสวรรค์อยู่บน
วิมาน
สวรรค์วิมานของเขาอยู่บนพื้นโลกแผ่นดินบ้างหรือว่าอาจจะอยู่แบบลอยฟ้าอยู่ระหว่างสวรรค์กับโลกก็ได้
แล้วแต่ว่าท่านจะสถิตที่ไหน
อืม ใช่
ใช่
แต่ทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งมวลเป็นเป็นความเชื่อนะ
ก็เป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะเป็นความเชื่อซึ่งก็มีความเชื่อที่หลากหลายที่เราเล่าไปเป็นแค่แบบหนึ่งที่มีคนเชื่อกันที่มัน
อืม
อืม
ปรากฏอยู่ในคัมภีร์เล่มหนึ่งแต่จริงๆแล้วคัมภีร์มีหลายเล่มมีหลายความเชื่อแต่ละภาคแต่ละส่วนแต่ละคนก็เชื่อไม่เหมือนกันเลย
ครับ
อืมแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือที่ชัดเจนก็คือเป็นผู้หญิง
ค่ะ
อืม
ที่เราเราเราเรียกว่าแม่ซื้อ
ครับ
จนอายุปูนนี้แล้วผมเพิ่งเพิ่งทราบนะเนี่ยว่าแม่ซื้อมีแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันแล้วศีรษะ
เป็นศาสตร์
อ่าเป็นสัตว์แต่ละอย่างแต่ละอย่างอย่าง